ในภาคตะวันออกของประเทศไทยประกอบไปด้วย เจ็ด จังหวัด และหนึ่งในเจ็ดจังหวัดนั่นก็คือ จันทบุรี ซึ่งภูมิประเทศของจังหวัดจันทบุรีประกอบไปด้วยป่าไม้ที่ราบสูง ภูเขา และที่ราบลุ่มน้ำ และพื้นที่ส่วนใหญ่ในจังหวัดจันทบุรีจะเป็นแม่น้ำ และในตำบลบางสะเก้าของจังหวัดจันทบุรี ชาวบ้านได้นิยมปลูกพืชชนิดหนึ่ง นั่นก็คือต้นกก ซึ่งพืชชนิดนี้ชาวบ้านนำมาทอเป็นเสื่อกกเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งก่อนจะนำมาทอจะต้องผ่านกระบวนการย้อม ว้าว และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ชาวบ้านตำบลบางสะเก้าทำเสื่อกกโดยการทอมือ หลังจากการเพิ่มมูลค่าของต้นกกให้กลายเป็นเสื่อกก ชาวบ้านได้แปรรูปเสื่อกกให้กลายเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ อาทิเช่น กระเป๋า รองเท้า จานรองแก้ว และในคลิปนี้เป็นการนำเสนอธุรกิจชุมชนที่โดดเด่นของชาวบ้านตำบลบางสะเก้าในจังหวัดจันทบุรี สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อน สามารถเข้าไปเยี่ยมชมหรือเลือกซื้อสินค้าได้ที่ศูนย์สินเสื่อตำบลบางสะเก้าในจังหวัดจันทบุรีได้เลยค่ะ